สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจครับผมปิติ31ครับเปิมผมมี ได้เช่าพระหลวงปู่โต๊ะนะครับมาชุดหนึ่งนะครับก็จึงจะมาทำรีวิวให้แฟนเพจได้ดูนะครับแล้วก็มาชมพระกันด้วยนะครับ ก็ เปิมเป็นผลงานเพิ่งได้เช่าเมื่อสักครู่นะครับในก็ขอขอบคุณ เฮียกับแจ้ที่มาแบ่งให้ปิติ31นะครับโอเคนะครับก็เหมือนแฟนเพจท่านใดที่ไม่ได้ชมการไลฟ์สดก็ ย้อนดูในคลิปแล้วกันนะครับมาชมผลงานเล็กๆน้อยๆที่ได้เช่าในวันนี้นะครับก็ถือว่าหลวงปู่เมตตาด้วยนะครับแล้วก็เฮียกับแจ้มาแบ่งปันให้ผมด้วยนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับแฟนเพจเดี๋ยวผมขออนุญาตให้แฟนเพจชมพระกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เช่าอะไรบ้างมีความหลากหลายอยู่ใน หลายๆรุ่นนะครับก็จึงเดี๋ยวจะมาให้แฟนเพจได้ชมนะครับมา โอเคครับแฟนเพจครับมาชมกันครับ นี่นะครับ ก็มาชมพระ กับปิติ31กันนะครับว่าวันนี้ มีผลงานอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับแน่นอนครับก็ได้เช่ามาอยู่ประมาณนี้นะครับก็มีพระประจำวันเกิดนะครับเย็นอินเดียนะครับบทนิยันนะนะครับแล้วก็ สมเด็จคะแนนนะครับ ในเกสรแล้วก็ปิตาขนกข้างนะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับแล้วก็ปิตา เนรวะนะครับแล้วก็พยศเล็ก ปี21นะครับแล้วก็รูปเหมือนใบพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ยันดวงเล็กนะครับมาเดี๋ยวจะไม่ให้ชมนะครับโอเค นะครับท่านใดมีพระเครื่องหลวงโต๊ะจะขายติดต่อปิติ31ได้เลยนะครับลองให้ราคาดีนะครับซื้อตามสภาพยิ่งสวยยิ่งได้ราคานะครับไม่สวยแล้วก็ซื้อนะครับซื้อสภาพนะครับ เดี๋ยวมาให้แฟนเพจได้ชม องค์นี้คือพระประจำวันเกิดนะครับ นะครับ อันนี้เป็นพระบ้านเลยนะครับเป็นพระที่ แจ้กับพีเขาเก็บไว้แต่รุ่นแม่เขาเลยนะครับเช่าจากวัดเลยนะครับชุดนี้ถือว่าเป็นพระบ้านหมดเลยนะครับดูง่ายนะครับ นี่นะครับพระประจำวันเกิดนะครับ มีความหนามากนะครับองค์นี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับยันตีนิสิงเหนะครับโอเค มารีวิวให้กับแฟนเพจได้ชมนะครับเผื่อแฟนเพจมีพระเครื่องโต๊ะจะขายนะครับจะได้นำเสนอปิติ31ได้เลยนะครับ สวัสดีทั้ง16ท่านด้วยนะครับท่านใดมีคำถามใดๆทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวตอนท้ายจะมาไล่ตอบให้นะครับ อย่างองค์นี้ถือเป็นความสวยนะครับพระสวยนะครับ โอเคนะครับต่อไปก็เป็นเย็นอินเดียนะครับ โอเคเย็นเดียวนี้ก็มีความสวยงามนะครับ ให้ชมนะครับ มีความสวยงามนะครับอันนี้เป็นข้อต่อเต่าตัวเล็กนะครับนะครับมีความสวยงามนะครับ สวัสดีทั้ง22ท่านด้วยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับไปปลดหนี้นะครับปลดหนี้ยันนะองค์นี้นี่ก็คือความสวยอยู่ระดับปานกลางก็คือพอก็คือสวยอยู่เรียบร้อยนะครับแต่ไม่ได้ถึงกับเป็นบล็อกแรกตึงเปี้ยเลยอะไรแต่เป็นพระที่ดูง่ายสังเกตพระฝุ่นเต็มเลยครับนี่ตะกรุดเงินนะครับ อย่างนี้ครับดูง่ายๆนะครับ อย่างนี้ครับดูนิ้วดูง่ายๆครับ เป็นลำหูติดคมชัดนะครับ นี่ยันหลังนะครับยันนะนะครับ ส่วนใหญ่พระบ้านเก็บจะเป็นฝุ่นเยอะครับฝุ่นเยอะนี่นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่ามีความสวยพระเดิมครับพระดูง่ายคือพระดูง่ายต่อไปพระดูง่ายก็เป็นพระที่น่าสะสมมากๆครับจับมาดูง่ายเลย ดูนะครับอันนี้เป็นพิมพ์คะแนนนะครับพิมพ์ลึกนะครับเลี่ยมทองเก่า นะครับตัวพระก็มีความสวยงาม นะครับ โอเค นะครับอันนี้เป็นปิดตากระหนกข้างนะครับเดี๋ยวมาให้ชมนะครับ เป็นปิดตากระหนกข้างตะกรุดเงินนะครับ นะครับก็มีความสวยงามระดับ ตามปกตินะครับ นี่นะครับ มีคราบ ผงคราบฝุ่นขึ้นพระเดิมมากไม่ได้ปัดเลยครับ นะครับ ต่อไปเป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับองค์นี้สวยนะครับก็คือหล่อสมบูรณ์หน้าตาติดคมชัดเลยนะครับดูหน้านะครับหล่อตึงเปี้ยเลย หล่อเนี่ยจะมีทั้งตึงและไม่ตึงองค์นี้หล่อตึงเลยครับ นี่นะครับ นะครับ ช่วงนี้นะครับท่านใดจะขายพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะให้กับปิติ31ปิติ31ยังเช่าเป็นปกติเลยนะครับและเช่าไม่อั้นนะครับเช่าทุกสภาพ ก็โทรนัดกันก่อนได้นะครับจะเจอกันตรงไหนอาจจะมาเจอที่ร้านก็ได้นะครับแต่ร้านตอนเนี้ยเราไม่ผมไม่ได้เอาพระมาวางหรืออะไรเพราะว่าเราเปิดร้านไม่ได้นะครับ นะครับเพราะตามก็ เปิดร้านไม่ได้ก็คือนัดเจอกันได้ครับก็เจอที่ห้างดีเอเพสนี่ก็ได้ครับ นะครับแต่เพียงว่าท่านใดที่จะมาชมพระเนี่ยไม่สามารถชมได้เพราะผมไม่ได้เอาพระมาวางขายนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรูปเหมือนเตารีดนะครับกล่องเดิมๆ original นะครับ ก็การพิจารณานะครับก็ดูความเรียบร้อยสวยงามนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับมีความสวยงามนะครับดูนิ้วมือดูโซนเนื้อนะครับดูทุกอย่างครับตอนนี้นะครับ นะครับ แล้วก็มาดูองค์ที่รู้สึก องค์นี้เป็นองค์ที่สวยงามมากๆนะครับ ว่าองค์นี้เป็นยันดงเล็กนะครับที่สวยงามมากนะครับ คงอาจจะ ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับนะครับยังไม่เปิดนะครับองค์นี้สวยงามมากนะครับเป็น พระสวยมีเสน่ห์นะครับ นะครับองค์นี้มีคราบสวยงามครับ นะครับ นี่นะครับ มีความสวยงามนะครับก็เป็นพระที่ได้ซื้อพระบ้านนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะซื้อกับพระบ้านกับ นักสะสมที่เก็บมานานแล้วนะครับก็ซื้อทีเยอะๆชอบนะครับเราเหมาท่านได้ถึงทั้งอย่าเรียกว่าเหมาดีกว่าเรียกว่าซื้อได้ทีละองค์แต่ซื้อได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับมีกี่องค์ก็ซื้อได้ครับจะ100 องค์ผมก็ซื้อได้นะครับก็คือซื้อได้หมดนะครับแล้วก็ซื้อโดยไม่ต้องมีประกันนะครับก็คือดูชอบจ่ายเงินได้เลยงั้นแฟนเพจที่ สนใจจะขายพระเครื่องให้กับปิติ31เนี่ยสบายใจครับเพราะว่าผมจะซื้อพระท่านแบบ เขาเรียกว่ามืออาชีพนะครับ มืออาชีพคืออะไรนะครับมืออาชีพก็คืออย่างนี้ครับ มืออาชีพคือซื้อแล้วไม่ต้องประกันให้ผมนะครับไม่ต้องประกันให้ผมนะครับเพราะผมเป็นเซียนพระ เราเป็นเซียนพระเราซื้อเราต้องมีความเป็นมืออาชีพได้เอา เสียก็ต้องยอมนะครับนี่คือเซียนพระนะครับไม่ต้องประกันนะครับผมดูถูกใจใช้เงินได้เลยนะครับถ้าท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะหรือว่าญาติพี่น้องมีฝากบอกกันได้นะครับว่าลองส่งรูปให้ปิติ31ดูนะครับ แล้วก็อันไหนถ้าผมชอบเราคุยกันนะครับนัดเจอนะครับส่วนท่านที่อยู่ต่างจังหวัดในช่วงโควิดแบบนี้นะครับก็จะใช้วิธีการส่งไปรษณีย์มานะครับคือส่งรูปตกลงราคากันแล้วแล้วส่งไปรษณีย์มาผมได้รับพระแล้วผมก็โอนเงินให้ท่านนะครับก็เป็นส่วนปกติที่ผมรับ ส่งมาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับหรือจะ นัดเจอกันก็ได้ยินดีนะครับหรือให้ผมไปหาท่านที่บ้านก็ได้นะครับแต่ไงขอได้เห็นรูปก่อนนะครับประเมินราคาก่อนนะครับเพราะผมเห็นจากรูปเนี่ยผมก็ประเมินได้แล้วว่า1พระท่านแท้ไหม2พระแท้ราคาผมสู้ไหวไหม นะครับก็ ช่วงนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยท่านใดที่จะเดินทางมาชมพระที่ร้านเนี่ยไม่ต้องมานะครับเพราะปกติเนี่ยช่วงนี้ผมไม่ได้เปิดร้านนะครับก็ตามมาตรการนะครับแต่ถ้าจะนัดเจอกันขายพระกัน ผมยังนัดเจอได้นะครับเดี๋ยวก็ติดต่อกันนัดกันนะครับในผมปิติ31ขอให้ ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็ ท่านใด มีพระเครื่องหลวงพ่อจะขายติดต่อปิติ31ได้เลยนะครับทุกอย่างซื้อตามสภาพ ซื้อตามหางเช้ง ตามภาวะเศรษฐกิจซื้อทุกอย่างสวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายนะครับ มาให้ชมก่อนได้ประเมินราคากันได้นะครับ โดยเข้ามาที่ค้นหา ID นะครับ ให้พิมพ์ ID ว่า @ นะครับ PITI แล้วก็31นะครับ แล้วกดค้นหานะครับ แล้วจะขึ้น หลวงปู่โต๊ะปี31ครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ แล้วก็แชทได้เลยครับ